สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมแฟนเพจ Facebook Perfect Koi Farm ทุกท่านนะครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ กับช่วงเวลา ก่อนบ่ายนะฮะ มาพบผมนายมิ้วจาก Perfect Koi Farm นะครับผม กับบรรยากาศดีๆ ปลาสวยๆ น้ำใสๆ และความ ที่สุดสำหรับคนที่รักปลาทองและปลาคาร์ฟนะครับผม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะ สวัสดีคุณอดิพงศ์ครับ วันนี้ ผมมีปลาโปรโมชั่นดีๆนะฮะ โคฮากุและโชว่าในราคาตัวละ สามพันห้าร้อย บาทมา present นะครับ แต่ผมอยากให้ทุกท่านได้รับชมความสุขดีๆที่สุด สุขที่โคตรสุข ความสุขดีๆสำหรับการเลี้ยงปลาทองและปลาคาร์ฟมันอยู่ที่ปลาแหวกว่ายอย่างสง่า อยู่ในน้ำใสๆ คุณภาพของบ่อสวยๆ แล้วแต่ละดีไซน์ของแต่ละบ้านที่ชื่นชอบ แต่ที่สำคัญ ปลาจะต้องเติบโตแข็งแรงเพิ่มขึ้นทุกๆวัน นะฮะ และความสุขที่สุดมันคือการนั่งขอบบ่อ และมองดูปลาทานอาหาร อย่างแข็งแรง นะฮะ และเติบโตขึ้นทุกๆวัน อย่างที่ผมเป็น ผมพยายามสื่อสารให้ทุกท่านได้รับชม ออกเป็นคลิปวิดีโอ นะฮะ สวัสดีคุณฮิรันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ ณ เวลานี้ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะ ชุดนี้เป็นชิโร่นะฮะ จากโอโมสโกะปลาขาวดำ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ แฟนเพจ Facebook Perfect Koi Farm นะครับ สวัสดีผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe ติดตามผมและติดตามผมในช่องของ YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจร้านปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ารับชมณเวลานี้ โอ้ อีกเจ็ดนาทีก็บ่ายโมงแล้วสำหรับวันเสาร์วันนี้ที่ท้องฟ้ามืดครึ้มนะฮะ ช่วงเวลานี้ฝากเรียนทุกท่านอย่างนี้ฮะสำหรับคนที่เลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับมันใส่ใจในเรื่องของคุณภาพน้ำดูแลในเรื่องของคุณภาพน้ำกันดีๆ เพราะอากาศจะเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะครับอาอากาศจะ drop ลงกระทันหัน ฉะนั้นเคลียร์ล้างบ่อกรองนะฮะเคลียร์เอาของเสียในบ่อกรอง และบ่อเลี้ยงปรับค่าน้ำให้ต่ำที่สุด ลดของเสียในบ่อเลี้ยงและบ่อกรองให้เหลือน้อยที่สุดนะครับถ้าเกิดเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้จะยิ่งดีมาก แต่ไม่ใช่ว่าไปฉีดเคลียร์ล้างบ่อโยกปลาออก และฉีดเคลียร์ล้างบ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทิ้งปลาทิ้งบ่อแห้ง แล้วเอาปลากลับไปใหม่ อันนั้นไม่เอานะ ไม่ทำนะ เราต้องเหลือจุลินทรีย์ไว้นะ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือนี่ฮะ ด้านใต้ผมที่เห็นพื้นแดกไม้ไม้ระแนงนี่นะฮะ เป็นบ่อกรองทุกท่านฮะ เคลียร์ล้างบ่อกรองเนี่ยให้สะอาดเอาของเสียออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบ่อเลี้ยงไว้เหมือนเดิม เพราะผมเชื่อว่าทุกท่านที่รับชมผมณเวลานี้ ระบบบ่อสมบูรณ์แบบที่สุดแน่นอนผมมั่นใจนะฮะเพราะดูไลฟ์แต่ละไลฟ์ผมเปิดเผยนะฮะว่าบ่อกรองคุณภาพน้ำทำยังไง ถ้าเกิดได้ติดตามกัน ก็จะทราบกันดีและผมเชื่อว่าทุกท่านที่เลี้ยงปลาอยู่ณเวลานี้และดูไลฟ์ผมนะฮะคุณภาพบ่อคุณภาพน้ำในบ่อที่บ้านคุณใสทุกคนนะฮะใครอยากได้สูตรหรือเคล็ดลับดีๆ แจ้งผมและมีหนึ่งเรื่องราวนะฮะที่ต้องบอกกล่าวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ผมโดนแอบอ้างนะฮะจากการขาย จุลินทรีย์แบรนด์หนึ่งนะฮะบอกว่าสูตรที่คุณมิ้วใช้เอาจุลินทรีย์ตัวนี้ไปใช้นะครับลูกค้าแจ้งมาผมบอกกล่าวพี่ๆเพื่อนๆนะตอนนี้ณหน้าไลฟ์สดเลยนะฮะผม ไม่มีการใช้จุลินทรีย์แบรนด์ใดๆทั้งสิ้นเพราะผมมีจุดเด่นในการสร้างจุลินทรีย์ที่เกิดเองโดยธรรมชาตินะครับฉะนั้นจุดเด่นที่จะเห็นได้ว่าคุณภาพน้ำที่ Perfect Koi Farm และบ่อปลาที่ผมดูแลทุกบ่อที่เห็นคุณภาพน้ำใสๆผมใช้ การสร้างจุลินทรีย์ที่เกิดในบ่อกรองนะ ผมใช้จุลินทรีย์ที่เกิดในบ่อกรองนะฮะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ผมเล่นวัสดุกรองเข้าไปช่วย นั่นคือจุดเด่นของผมนะฮะและการใช้จุลินทรีย์ที่เกิดเองโดยธรรมชาติ หรือการเลี้ยงระบบนิเวศนะฮะโดยชีวภาพมันจะไม่ส่งผลเสียกับปลาระยะยาว หมายความว่าเราไม่ได้ ไม่มีการใช้สารเคมี ลดการใช้สารเคมี ลดการเติมเชื้อ ผมจะผมยอมรับครั้งเดียวว่าผมเติมครั้งเดียวกับบอที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะฮะและลูกค้ารีบลงปลา อันนี้เราเติมหัวเชื้อเข้าไปช่วย หลังจากที่เติมหัวเชื้อเข้าไปช่วย ผมมั่นใจว่าระบบระบบกรองที่ผมทำมันจะสร้างจุลินทรีย์ได้เองโดยธรรมชาติและสร้างได้อย่างดีมาก และผมจะมีถ้าเกิดบ่ออย่างบ่อที่ผมทำนะ หรือบ่อที่ผมดูแลนะ ผมจะมี record ของผม ผมจะมีการบันทึกลงโน้ตนะฮะ ผมจะลงบันทึกตลอดว่า หนึ่ง เดือนค่าน้ำบ้านลูกค้าเป็นยังไง สอง เดือนค่าน้ำเป็นยังไง สาม เดือนเป็นยังไง หก เดือนเป็นยังไงนะฮะ และเราจะมาเคลียร์เช็คของเสีย และมีการบันทึกอยู่ตลอดเวลานะฮะ ฉะนั้นเราจะทราบดีว่าแต่ละบ่อสามารถคุมวัสดุสามารถคุมของเสียได้ดีแค่ไหน วัสดุกรองที่เราใช้สามารถทำงานได้ดีแค่ไหนนะฮะ และหลายบ้านที่ติดตั้งระบบ auto ไปนะฮะ ผมจะมีการ recheck อย่างปีแรกนะฮะ อย่างปีแรกแทบจะใช้แค่ประมาณสักครั้งสองครั้ง ถ้าเกิดลูกค้าซีเรียสนะฮะ แต่สำหรับผม จุลินทรีย์ที่ผมสร้างเกิดเองโดยธรรมชาติ เกิดเองในบ่อนี้นะ ในบ่อนี้นะ เกิดเองโดยธรรมชาติ มันจะย่อยสลายของเสียได้ด้วยนะฮะ เพราะบ่อกรองที่ทุกท่านเห็นนะฮะ บ่อกรองที่ทุกท่านเห็นกับคุณภาพน้ำใสๆอย่างนี้นะ ถ้าเกิดเราดีไซน์ระบบที่ถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรก ของเสียมันจะไหลลงสะดือบ่อ ของเสียหน้าน้ำมันจะไหลเข้า skimmer นะฮะ และมาผ่านกระบวนการกรองนะฮะ ช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามตาม step ที่เราดีไซน์ และหน้าที่ของวัสดุกรองคือเก็บ ของเสียและกรองของเสีย แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้น จุลินทรีย์จะช่วยย่อยสลายของเสีย ฉะนั้นไม่จำเป็นว่าของเสียที่เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องอยู่ในบ่อกรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อระบบที่มันดี จุลินทรีย์จะย่อยเป็นอาหารนะฮะ ฉะนั้นของเสียในบ่อกรองก็จะลดลง คุณภาพน้ำก็จะดีขึ้นนะครับ ซึ่งหน่วยที่ผมเช็คคุณภาพน้ำผมไม่ได้เช็ค พี เอช นะ พี เอช เป็นหน่วยที่กว้างเกินไป ผมมีสเกลที่ละเอียดมากนะฮะสำหรับการเช็คคุณภาพน้ำเรียกได้ว่าผมใช้สเกลการเช็คน้ำดื่มเลยว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่ไม่ใช่ อาร์ โอ นะ เป็นสูตรของผม เพราะ อาร์ โอ มันละเอียดมาก และที่สำคัญ อาร์ โอ มันกรองและไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ ยังเป็นระบบ softener อยู่ ถ้าเกิดใครสนใจในเรื่องของคุณภาพน้ำ พูดคุยหลังไมค์กันได้ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เก้า สองเจ็ดสองสาม และสำหรับลูกค้าเราเราไม่ปกปิดข้อมูลเปิดเผยทั้งหมดทุกบ้าน happy หมดนะฮะลูกค้าบอกว่าเป็นลูกค้าคุณมิ้วยากแต่เป็นแล้วเป็นยาวอันนี้ผมน้อมรับขอบคุณและดีใจมากๆนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่ทุกทุกท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับอยู่กับผมวันนี้นายมิ้วจาก Perfect Koi Farm นะครับ นะฮะกับบรรยากาศของฟาร์มดีๆที่ Perfect Koi Farm นะครับอยู่ในซอยเคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบแปดที่นี่คือศูนย์บริการของปลาทองและปลาคาร์ฟนะฮะฟาร์มนำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่นนะขอบอกว่าฟาร์มเราไม่มีการผลิตปลาไม่มีการบิดบิดปลาไม่มีการผสมพันธุ์ปลานะฮะปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นที่เดียวมีใบการันตีจากกรมประมงมี เอกสารรับรองการนำเข้าอย่างชัดเจนนะฮะและ Perfect Koi Farm เป็นผู้นำเข้าเองไม่ได้ผ่าน dealer ใดๆทั้งสิ้นและปลาทองที่นี่คือศูนย์บริการ เป็นอควาเรียมปลาทองที่คัดปลาสวยปลาท็อปมารวมไว้ที่นี่นะฮะและไม่ใช่ว่าซื้อขายกันและจบกันยังมีบริการดูแลครบวงจรในเรื่องของปลาทองและปลาคาร์ฟซึ่งถ้าเกิดใครที่รักปลาทองรักปลาคาร์ฟ และมีโอกาสได้แวะมาเที่ยวที่นี่จะดีผมจะดีใจมากๆเพราะผมต้องการสร้างสถานที่นี่สถานที่นี่นะผมต้องการสร้างให้คนที่รักปลาทองและปลาคาร์ฟนะฮะได้มา ได้มาเที่ยวได้มาแวะได้มาชมมาดูว่าปลาสวยเป็นยังไงนะฮะและมาดูวิธีกระบวนการเลี้ยงมีพนักงานแนะนำอย่าง วี ไอ พี นะฮะมาดูมามาดูว่าทำไมน้ำถึงใสอย่างนี้ทำไมปลาทองที่เขาบอกว่าเลี้ยงยากจังเนี่ยทำไมอยู่ที่นี่แล้วมันเติบโตสวยงามนะฮะทั้งๆที่อยู่แน่นอย่างนี้แต่ทำไมน้ำใส อันนี้แหละเป็นเคล็ดลับที่ดีที่สุดนะฮะเรารู้จริงเราศึกษากันอย่างจริงๆและเรามีทีมงานคุณภาพที่ดูแล นะฮะอย่าง วี ไอ พี และไม่ใช่แค่เพียงจำหน่ายปลานะเรายังมี shop บริการอุปกรณ์เลี้ยงปลาเยอะแยะมากมายนี่นะฮะ shop ของเรานะฮะมีอาหารปลาหลากหลายยี่ห้อนะครับมีอุปกรณ์เลี้ยงปลาเยอะแยะมากมายนะฮะมี shop ไว้บริการ อำนวยความสะดวกอย่าง วี ไอ พี นะฮะและฝากสุดยอดเครื่องกรองน้ำด้วยสำหรับทุกท่านที่เลี้ยงปลาอยู่เนี่ยนะฮะเป็นสุดยอดเครื่องกรองระบบ Soft Trainer นะครับใช้งานติดตั้งอันนี้สำหรับบ่อปลานะ อันนี้สำหรับบ่อปลาด้านหลังผมที่เห็นนะฮะสี่แท้งใหญ่ๆอันนี้ติดตั้งใช้งานทั้งบ้านรวมทั้งบ่อปลาด้วยนะฮะฝากไว้ด้วยสุดยอดเครื่องกรองน้ำระบบ Soft Trainer นะครับผม ขออนุญาตนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตนำเสนอ present ปลาสักสองชุดนะฮะเป็นปลาโคกุและโชว่าซึ่งทุกท่านต้องมีทุกท่านต้องเลี้ยงนะฮะแต่คลิปนี้ผมขออนุญาต present ในราคาตัวละ สามพันห้าร้อย บาท บอกกันตรงๆ สามพันห้าร้อย บาท ใครพร้อมที่จะรับชม พิมพ์คำว่ารักปลาคาร์ฟให้ผมหน่อยฮะใครอยากรับชมปลาคาร์ฟตัวละ สามพันห้าร้อย พิมพ์คำว่ารักปลาคาร์ฟให้ผมหน่อยฮะช่วยเปิดกั้นการมองเห็นระหว่างผมกับ Facebook หน่อยฮะผมจะได้ทราบว่านาทีนี้มีใครรับชมไลฟ์ผมอยู่บ้างนะฮะและฝากทุกท่านเข้าไปกด subscribe ติดตามผมใน YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm ด้วยนะครับ ตามมาฮะ อ่าสำหรับชุดแรกสำหรับชุดแรกนะฮะ ต้องขอบอกอย่างนี้ฮะชุดแรกเป็นปลาขาวแดงหรือว่าปลาโคกุนะฮะซึ่งโคกุจุดเด่นต้องซาไกฟิชฟาร์มทุกคนทราบกันดีนะซาไกฟิชฟาร์มนะซึ่งคุณภาพปลาขาวแดงของซาไกฟิชฟาร์มคุณภาพดีมากผมการันตีนะฮะ ผมการันตีนะฮะนี่ ลองมาชมฮะซาไกฟิชฟาร์มชุดแรกในราคาตัวละ สามพันห้าร้อย บาทดูภาพรวมกันก่อนนะฮะ ดูภาพรวมกันก่อนนะฮะ ใครรักปลาคาร์ฟพิมพ์คำว่ารักปลาคาร์ฟเข้ามาให้ผมหน่อยนะฮะ นะคะช่วยเปิดกั้นมองการมองเห็นระหว่าง Facebook นะฮะปลาตัวที่ถ้าเกิดตัวที่ใหญ่ที่สุดตัวที่ใหญ่ที่สุดคือตัวนี้นะ การเลือกซื้อปลาคาร์ฟอันดับหนึ่งดูที่ body เห็นไหมปลาตัวนี้ body ล่ำมากเนี่ยนะนะ body ล่ำมากหัวใหญ่มากไหล่กว้างข้อหางหนาสิ่งสำคัญในการดูปลาคาร์ฟและคุณภาพครีบใสเห็นไหมนี่คือปลาอายุน้อยเห็นไหมดูดวงตาและ marking ลงลึกต่ำกว่าเส้นข้างลำตัวตัวนี้สวยมากนะฮะตัวต่อไปนะฮะตัวนี้ก็ดีคุณภาพแดงเข้ม body ล่ำขอเช็คเพศนิดนึงนะ อ๋อเพศเมีย เพศเมียนะฮะ นี่นะ แต่ก็นิดนึงเพราะอายุปลายังน้อยนะครับอายุปลายังน้อยนะฮะ อ่า และคุณภาพของอีกหนึ่งตัวตัวนี้ฮะสำหรับใครที่ต้องการแบบอนาคตแบบน่ารักเป็นหมอนข้างน่ารักน่ารักนี่นะฮะคุณภาพขาวขาวโบ๊ะใสโบ๊ะเลยนะตัวนี้นะ อ่านี่นะคุณภาพการวางลวดลายปลาตัวนี้วางลวดลายได้ดีนะครับปลาตัวนี้วางลวดลายได้ดีตัวปลาตัวนี้จุดเด่นคือคุณภาพความขาวขาวโบ๊ะเลย ขาวโอโม่เลยนะฮะเนี่ยหน้าก็ใสปกติเนี่ยที่ปลายปลาของตัวอื่นมันจะเป็นเหลืองนะ ซาไกฟิชฟาร์มอ่ะตัวนี้ขาวจั๊วเลย นี่นะฮะขาวมากขาวมาก สวยมาก โอ้โห และผมเชื่อว่าทุกท่านณเวลานี้ณเวลานี้ ดูไลฟ์นี้อยู่ดูคลิปนี้อยู่ต้องเตะตากับปลาหนึ่งตัวซึ่งเป็นปลาที่คนละชุดกับชุดนี้ซึ่งปกติผมจับปลามันจะจับมาไซส์ใกล้เคียงกันแต่มีหนึ่งตัวผมเชื่อว่าทุกท่านจับจ้องอยู่มาสี่ตอน สามพันห้าร้อย บาท มีที่ไหนนี่ฮะสี่ตอน ดูนะฮะหนึ่งสองสามสี่วางลวดลายได้ดีมากนะฮะซาไกฟิชฟาร์ม นะฮะสี่ตอน นะฮะใครอยากได้แคปหน้าจอหรือ inbox เข้ามาพูดคุยได้นะชุดนี้ไม่ต้องถามราคานะตัวละ สามพันห้าร้อย บาทตัวละ สามพันห้าร้อย บาท นะฮะใครชอบตัวไหนก็ทำสัญลักษณ์นะฮะและ inbox เข้ามาพูดคุยได้เลย นะครับผม สวยไหม อีกหนึ่งชุด นะฮะอีกหนึ่งชุดนะครับ อีกหนึ่งชุดซาไกฟิชฟาร์มจบกันไปแล้ว โชว่าจากอิซ่าโคยฟาร์มครับโชว่าจากอิซ่าโคยฟาร์มนะฮะขออนุญาตเตรียมปลาสักครู่เพื่อความสวยงามและภาพที่สวยที่สุดเพราะการไลฟ์ มันต้อง real มาทางนี้ตากล้อง โชว่าจากอิซ่าโคยฟาร์มครับชุดนี้ size body ประมาณสักสามสิบสามถึงสามสิบหกเซนสามสิบเจ็ดเซนโดยประมาณคุณภาพซูมิดีนะฮะถ้าเกิดจะมาพูดถึงคุณภาพปลาที่ครบเครื่องโมโตโกโร่สวยปลาใหญ่ซูมิอยู่ในผิวทุกคนต้องถามหานี่ฮะผมชี้ให้ดูตัวนี้เลยฮะ นี่ นี่สวยไหมซูมิยังอยู่ในผิวนะซูมิยังอีกเยอะเปิดหน้าดำมาที่หน้าลายฟ้าผ่าขึ้นรำไรในหัวนะครับโมโตโกโร่สวยทั้งหมดทุกคลีบมีโมโตโกโร่หมดนะฮะไม่ว่าจะคลีบไว้หน้าคลีบกลางคลีบชายน้ำคลีบทวารนะและปากเห็นว่าจุดเด่นมีดำอยู่ตรงนี้เห็นว่าอีกด้านข้างหนึ่งเปิดขาวมีรอยฟ้าผ่าและมีซูมิสลับซ้ายขวาซ้ายและมาจบที่ ท่อนหลังและปลาตัวนี้เป็นปลาที่ใหญ่มากในอนาคตนะฮะใครอยากได้ original ของโชว่าปลาตัวนี้ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังนะ ไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียวและอีกหนึ่งตัวนะฮะคุณภาพความดุดันณอนาคตนี่ตอนนี้นะเพิ่งเริ่มต้นตัวนี้เพิ่งเริ่มต้นทำไมผมถึงบอกว่าปลาตัวนี้ดีคุณเห็นไหมฮะดำที่อยู่ในหัวดำที่อยู่ในขาวเนี่ยเห็นไหมมันรำไรขึ้นมาแล้วนั่นหมายความว่าด้านหน้าอนาคตเป็นฟ้าผ่าแน่นอนและมีดำสลับแดงวิ่งไล่วิ่งไล่เป็นลายเลื้อยนะฮะตั้งแต่หัวกลางตัว
และปลายโคนหางเห็นปะนะฮะและปลาตัวนี้จะเป็นสีเข้มณอนาคตจะเป็นแดงดำมีขาวแค่ตรงหน้าส่วนหนึ่งและที่สำคัญที่สุดปลาตัวนี้โมโตโกโร่ครบทุกคลีบครบทุกคลีบนะไม่ใช่มีแค่สองคลีบไว้หน้าและดวงตาตาแดงนะเห็นปะ ตาแดงนะฮะไม่ได้ไปแอบ มองผู้หญิงแก้ผ้านะฮะมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะตาแดงนี่นะฮะเห็นไหมฮะ มันเกิดขึ้นเองธรรมธรรมชาตินะและแดงสองข้างด้วยนะ สวยมาก ปลาตัวนี้นะเป็นปลาที่คุ้มมากในราคาตัวละ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะเป็นปลาเวลาผม present ปลาผมจะเผื่ออนาคตให้ลูกค้าด้วยนะ ผมจะเผื่ออนาคตก็คือดูปลาตัวนี้สวยแต่ไม่ใช่สวยณวันนี้แต่คุ้มเงินกับการจ่าย สามพันห้าร้อย ณวันนี้แต่วันอื่นมูลค่ามันขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากคุณภาพความสวยที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะและก็ตัวอื่นนะครับอย่างส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็นซุปเปอร์ซูมิให้ทั้งหมดนี่นะฮะที่อยู่ในผิวตัวนี้เป็นกินรินด้วยนะ ตัวนี้อนาคตเป็นกินรินด้วยนะกินรินคืออะไรครับคุณมิวกินรินคือเกล็ดที่เงาฮะเหมือนเกล็ดเพชรนะฮะนี่นะฮะกินรินนะกินรินมาแล้วและปลาตัวนี้อนาคตเป็นปลาที่ดุมากปลาตัวนี้นะเป็นปลาที่ดุมากเนื่องจากเขี้ยวเขามีแล้วมีปืนแล้วมีดาบมีหอกไม่ใช่นะฮะความดุก็คือความดำนะฮะความดำที่เข้มขึ้นเหมือนหมึกจีนนะฮะเหมือนใช้พู่กันวาดเลยนะฮะลวดลายจากหัวตรงนี้ฟ้าผ่านะดูกันดีๆนะ มีขาวนิดนึงคือด้านขวาหลังจากนั้นจะดำดุมากเลื้อยมาเรื่อยๆเข้มมาเรื่อยๆนะฮะจากจากปากนะฮะกลางตัวจนมาโคนหางใบหางก็เห็นไหมฮะคุณภาพความดำมาแล้วสลับกับแดงโอ้โห สวยมากๆนะครับสวยมากๆและอีกหนึ่งตัวจะพูดถึงไม่ได้ถ้าเกิดใครชอบอนาคตที่เป็นหมอนข้างของโชว่าที่น่ารักมากก็คือตัวนี้ฮะ ตัวนี้ฮะพรีเซนเตอร์ดีๆนี่คือเห็นเห็นไม้ใช่ไหมตากล้องเห็นนะโอเคนี่นะฮะการวางแดงเป็นจะเรียกว่าเป็นมารูเต็งก็ได้แดง หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดและสลับดำและปลาตัวนี้เปิดขาวด้วยปลาตัวนี้เป็นปลาที่น่ารักมากๆณอนาคตนะฮะณอนาคตนะฮะอ่าลองดูภาพรวมกันดีๆอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับโชว่า สำหรับโชว่าให้ทุกท่านได้ตัดสินใจกันนะฮะ สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาท นะฮะ สามพันห้าร้อย บาทตัวละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมโชว่าจากอิซ่า Koi Farm นะโชว่าจากอิซ่า Koi Farm สวยงามและอีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งรอบครับโคกุจากซาไกฟิชฟาร์มเด็ดที่สุดแล้วนะฮะเด็ดที่สุดแล้วนะฮะ เด็ดที่สุดแล้วในราคาที่โคตรคุ้ม นะครับ ราคานี้ปลาคุณภาพขนาดนี้ ไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะฮะ สวยงามนะครับ และ Perfect Koi Farm นะครับ ไม่ใช่แค่เพียงนะครับ มีปลาแค่นี้สิบกว่าตัว นะฮะ ยังมีด้านบนอีกนะครับ มากกว่า สี่พัน กว่าตัว ทั้งหมดเป็นปลานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดนะฮะ มีปลาให้ทุกท่านได้เลือกชมมากกว่า สี่พัน กว่าตัว หน้าโชว์รูมจะเห็นกันดีอยู่แล้ว ชิโร่อ่ะชิโร่จากโอมาสโกะ โคโกะบ่อนี้บ่อนี้ ตัวละ สามพันห้าร้อย บาทเอาเข้ามาสิครับตากล้อง นี่มาดูปลา นี่ ดูปลาชัดๆ นี่ ตัวละ ห้าพัน บาท ซื้อสองแถมหนึ่งจ่ายมาหนึ่งหมื่นรับปลากลับบ้านสามตัวเซล เซล ซื้อปลาจ่ายมาแค่สองตัวรับปลากลับบ้านสามตัวนะฮะ เยอะฮะเยอะบ่อนี้ก็มีอีกโคโกะจากมารุยามะเซลเรียกได้ว่านาทีนี้ลดราคากระจุยกระจายนะครับลดราคาตามสภาพเศรษฐกิจนะฮะขาดทุนก็ขาดนะฮะ นะครับ อย่างน้อยปลาได้ไปอยู่บ้านลูกค้านะครับปลาได้ไปอยู่บ้านลูกบ้านลูกค้าลูกค้าได้เลี้ยงมีความสุขเพราะเราขายปลาคุณภาพนะครับเราขายของดีๆและที่สำคัญจุดเด่นของ Perfect Koi Farm ไม่ได้ขายปลาและจบกันไม่ได้ขายปลาและทอดทิ้งลูกค้าไม่ได้ขายปลาและลูกค้าเอาปลาไปป่วยและผลักภาระที่นี่เราดูแลให้ครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นการกักปลาการลงปลาให้ลูกค้าการรวมปลาให้ลูกค้าการกักโรคปลาเก่าให้ลูกค้าและการดูแลแบบครบวงจรให้ลูกค้า ที่เดียวจบครบวงจรในเรื่องของปลาทองและปลาคาร์ฟนะฮะสุดจริงนะฮะเราคือฟาร์มนำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่น Perfect Koi Farm เคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบแปดเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาปิดให้บริการวันจันทร์วันเดียวนะครับรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เก้า สอง เจ็ด สอง สาม และสำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะโทรเข้ามาพูดคุยนายมิ้วจะส่งปลาได้ทั่วประเทศครบวงจรในเรื่องของปลาทองและปลาคาร์ฟวันนี้เสาร์อาทิตย์นี้ใครว่างเรียนเชิญแวะมาที่ Perfect Koi Farm และปลาสวยนะจ๊ะคิวกิ้วความสุขที่ดีที่สุดสำหรับคนที่รักปลาทองและปลาคาร์ฟรอดูแลทุกท่านอยู่นะฮะแวะมาเที่ยวแวะมาชมนะฮะเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะฮะ Perfect Koi Farm อยู่ในซอยเคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบแปดที่เดียวนะไม่มีที่อื่นนะ เคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบแปดที่เดียวย้ำว่าซอยเคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบแปดที่เดียวไม่มีที่อื่นนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยใน YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามลาไปก่อนนะฮะและคลิปหน้าผมจะนำเสนอปลาอะไร มา กดติดตามกดถูกใจไว้เลยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ